สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้จะเดินทางไปพะเยานะครับ พาเข้าซอย ไปหาเจ้าบ่าวนะครับ พอดีมาติดสัตว์นะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดินทางไปพะเยากันครับ ข้าวซอยพร้อมแล้ว ไปเดินทางครับ How are you ข้าวซอย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอแม่ขจารนะครับ จังหวัดเชียงราย ครับ ตอนนี้เราเจอความแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปั๊มนี้มี <laughs> ที่จอดรถสำหรับผู้หญิงนะครับ เราจะเห็นแต่ ที่จอดรถสำหรับ ผู้พิการทางด้านโน้นนะครับ แต่ ตรงนี้เป็นที่จอดรถสีชมพูนะครับ ของ ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายห้ามจอด กระเทยห้ามจอด นะครับ ไปกันครับเดินทางกันต่อเข้าซอย ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ พะเยา อำเภอดอกคำใต้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพ่อพันธุ์นะครับ ข้างในกัน จะพาเข้าซอยมาหาเจ้าบ่าว ครับเดี๋ยวรอพี่เขา โทรหาเจ้าของนะครับ งานยังดีเลยแล้วพระเจ้า เอ้ย ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่าย 3 โมง ก็จะเดินทางกลับเชียงใหม่นะครับ ไปส่งข้าวซอย หาเจ้าบ่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ อีก 3 วันเรากลับมารับข้าวซอย Just moving, they're gonna finish soon. ครับตอนนี้ก็ แวะตลาดแม่ขจาร แฟนหิวข้าว อยากจะกินไส้กรอก ขี่รถไปเชียงใหม่นะครับขี่รถไปแม่ขจารเวียงป่าเป้าแฟนซื้ออะโวคาโดครับ จากสวนเลยนะครับเนาะ ไส้กรอก อันนี้ เอาไหม เอากี่ไม้ ฮะ โฟ เอากี่ไม้ครับ หมูปิ้งนะครับไม้5 บาท อันนี้ฝรั่งซื้อส้มนะครับฝรั่งซื้อส้ม
แม่ก็จ้าง
มีแวะซื้อแฟนอยากกินเบียร์ครับผมกินไม่ได้ครับเพราะผมเป็นคนขับ เดี๋ยวจะโดนยึดใบขับขี่ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเชียงใหม่แล้วครับแวะซื้อสตรอเบอรี่ จากสวน อากาศก็กำลังเย็นสบาย ผักต้น Up to you เลยนะครับ This one they make salad right? Yeah.
20 บาทนะครับ ตรงข้างทางก็เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ ซื้อจากสวน